London,
ลอนดอน
center of the world,
ศูนย์กลางของโลก เมืองแห่งความมั่งคั่งและ
a city of wealth and opportunity for some,
โอกาสสำหรับใครบางคน ผล ประโยชน์และความสมมสำหรับคนบางกลุ่ม
exploitation and squalor for others.
I wish that I was in your shoes.
เมืองแห่งนี้มีความดำมืดซ่อนอยู่ข้างใต้
This city and its dark underside, it's there for the taking.
สถานที่ที่ต้องถูกชำระล้าง
And I know just the person to help me.
และ ฉันรู้จักใครบาง คนที่จะช่วยฉัน
No matter how rich our foes,
ไม่ว่าศัตรูของเราจะมีมากเท่าใด
The man is clearly an anarchist.
no matter how deadly,
ไม่ว่าจะต้องตายกันอีกสักแค่ไหน
Your move, Jacob, my dear!
we will not fail.
พวกเราจะไม่ยอมแพ้
Assassin Christmas. With every swing of my fist, I'll break their control.
ทุกกำปั้นที่ฉันเหวี่ยงออกไป ฉันจะหยุดการครอบงำของพวกเขา
And together,
และด้วยการร่วมมือพวกเราจะกู้ลอนดอนคืนมา
we'll take back London.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Assassin's Creed Syndicate Part ที่ สิบหก นะฮะ มา ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องไปทำภารกิจกันต่อแล้วครับ แต่ว่า part นี้อาจจะเน้นไปที่ตัวภารกิจที่ไม่ใช่ตัว main หลักนะฮะ ก่อนอื่นดูเขตแลมเบิร์ตของเรากัน เขตแลมเบิร์ตหมดแล้วนะครับ ลองมาดูที่ไวท์ชาเพลดู ดูเหมือนว่าจะมีอยู่สองภารกิจนะครับ มี Dead Letter ของพี่ชาลส์ดิกเกนนะครับ กับ Cat and Mouse ของพี่คอลแม็กซ์นั่นเองโอเค เพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะ warp ไปเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็อยู่เหนือเขตของไวท์ชาเพลแล้วนะครับ โอ้ ตัดมาอีกทีเป็นพบค่ำเลยงงเลยทีเดียว แค่ warp แค่นี้เอง เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากภารกิจของพี่ชาลส์ดิเกนคนขาประจำของเราก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค กระโดดลงเลย ช่วงนี้ก็ต้องขอเว้นว่างจากภารกิจหลักนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมต้องการจะเก็บภารกิจอื่นๆ อยากจะเห็นกระทรง cutscene อะไรแปลกใหม่นิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้ไล่เก็บพวก quest ย่อยนะครับ หรือว่า side quest นั่นเอง รวมไปถึงการยึดครองเขตต่างๆด้วย เพราะรู้สึกเหมือนกับว่าตอนนี้นี่เขตแดนของเราจะยังได้แค่สองเขตนะครับ นั่นคือแลมเบิร์ตกับไวท์ชาเพลนั่นเอง เขตอื่นยังไม่ได้เริ่มไปยึดนะครับ ที่น่าสนใจก็มีอยู่ค่อนข้างจะเหลือประมาณนัก เดี๋ยวดูก่อนนะ น่าจะประมาณสี่เขตได้ที่เราจะต้องไปยึดนะฮะ นี่ก็จะมี City of London มีเทมมี South คือแบบ โอ้ห้าเขตเลยไม่ได้แค่สี่นะครับโอเค ก็ค่อยๆไล่เลียงแล้วกันนะครับก่อนที่ภารกิจในเรื่องหลักจะจบผมก็อยากจะยึดกรุงลอนดอนคืนให้หมดนะครับ โอเคตอนนี้ก็ได้เวลาขับรถม้าไปยัง จุด ภารกิจครับ
That's the way.
ขอช่วงนี้ฝากเกี่ยวกับเกร็ดความรู้กันต่อเกี่ยวกับ พฤติกรรมของคนอังกฤษนะฮะซึ่งเคยฝากกันเอาไว้ใน part ที่แล้วประมาณสักสามข้อได้นะครับ
Steady on.
part นี้ผมก็จะมาฝากกันต่อแล้วกัน
That's a good one.
ก็อย่างหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับคนอังกฤษก็คืออ่าเกี่ยวกับความสุภาพของเขานี่เองนะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าเกิดเราได้มีโอกาสคุย กับคนอังกฤษเนี่ยเราก็ควรที่จะพูดคำว่า
Walk on, girl.
please นะฮะ sorry อะไรเงี้ย thank you อะไรเงี้ยนะครับคือเป็นไปได้ก็ควรจะพูด ให้พยายามแบบว่าใช้ให้บ่อยและตามกาลเทศะนะฮะเนื่องจากว่าคนอังกฤษค่อนข้างจะสุภาพกว่าคนอเมริกานะฮะฉะนั้น
Who's a good boy? Let's go.
การพูดคำสุภาพอย่างเช่น please sorry thank you อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติกับผู้คู่สนทนาของเรา นั่นเองนะครับ
Doing fine, girl.
รวมไปถึง จุด quest ของเราถึงแล้วด้วยความรวดเร็วฝากได้แค่ด้วยข้อเดียวเองโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่ากันต่อแล้วกันนะครับ
Whoa, easy.
มา ถึงแล้ว พี่ชาลส์ดิเกนแล้วก็ กำลังเหมือนกำลังจ้องมองอะไรบางอย่างอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าภารกิจนี้จะขนพลองสยองเกล้าแค่ไหนนะครับเอาเป็นว่าไปลุยเลยครับเกี่ยวกับ Dead Letter นั่นเอง ดีนะเป็น Dead Letter ไม่ใช่ Dead Note นะครับถ้า Dead Note นี่ผมว่าอ้าวเวลากลับมาเป็นกลางวันโอเค ก็นึกว่าได้ทำภารกิจนี้ตอนกลางคืนเนี่ยกะขนลุกเลยนะครับเพราะตอนที่แล้วนี่เป็นแจ็คข้อเท้าสปริงไงทำตอนกลางคืน อัน นี้กลับเป็นกลางวันครับ
You seem tired, friend.
นายดูเหนื่อยนะ สหาย
Everything all right?
ทุกอย่าง เรียบร้อยดี ไหม
No rest for the wicked, Charlie.
เออไม่มีเวลาพัก สำหรับพวกชั่วหรอก
Today's Ghost Club investigation involves a carriage.
วันนี้ทาง Ghost Club จะมีการตรวจ สอบรถม้า
It's said to be covered with gold leaf,
ตามคำกล่าวมันถูกปกคลุมไปด้วยทองคำเปลวส่องประกายผ่าน
dazzling passers-by when the sun shines.
ยามพระอาทิตย์ขึ้นนะครับโดยปกติแล้วมันก็คือข่าว
Naturally, it's rumored to be haunted.
ลือเรื่องผีนั่นแหละตอนนี้มาดูกันว่าเราจะเจออะไรไหม
Now let's see if we can find it.
โอเคเหมือนต้องตรวจสอบพวกสิ่งของตรงนี้นะครับจากสถานที่เก็บของเก่าพวกนี้แหละทั้งหมดด้วยกันสี่เบาะแสนะครับโอเคเริ่มจากรถม้านี่ก่อนแล้วกันฟึบ
I presume this was once used to carry the mail.
เออ ฉันเข้าใจว่าครั้งนี้มันคงจะถูกนำมาใช้อ่าเกี่ยวกับเรื่องของงานเมลก็คือไปรษณีย์นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ส่งเมลแบบอีเมล <laughs> ต่อไปก็เป็นเรื่องเบาะใช่ไหม ก็คือสรุปนะครับรถม้านี่น่าจะทำมาใช้นำมาใช้เกี่ยวกับการขนส่งจดหมายไปรษณีย์อะไรบางอย่าง เบาะแสต่อไปครับนี่จะเป็น ซี เอส ไอ แล้วผม
Oh, that actually looks remarkably comfortable.
เออ ดูหน้านอนยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อ้าวพูดปุ๊บเจคอบนอนซะงั้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ นักสืบที่ดีเขามีนอนอย่างนี้เหรออ้าวตื่นมาแบบสลึมสลือทีเดียว ไม่รู้หลับไปนานหรือเปล่า กำนะฮะงานเข้า อ๋อมีตรงนู้นอีกสองกอง พี่สืบแล้วเจออะไรมั้งอันนี้อะไรเนี่ย เป็นซิว โอ้โหนี่มันหน้าสิวหน้าขวานเลยนะเนี่ยเจ้าจอร์จมีแต่หน้าสิวเดียวไม่มีหน้าขวานคนนี้นั่งปลอกอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งพี่หลบหน่อย หลบเลยครับเออ โอเคเริ่มจากกองกระดาษตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ
Dead letters.
โอ้โหจดหมายความตายนี่ไง Dead Letter อ๋ออารมณ์ประมาณว่ารถม้าคันนั้นคว่ำแล้วจดหมายมันกระเด็นมานี่หรือเปล่า ต่อไปก็มีอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้โอเคอันสุดท้ายนะครับอันที่สี่แล้วฟึบ
What the devil?
อ้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย What the devil เลยทีเดียว อ๋อเป็นจดหมายรักนะฮะ ถึงฟรายสุดที่รักของฉันโอ้เจ้าจอร์จมีหน้าเจคอบถึงบอกอะไรกันเนี่ยคือเป็นจดหมายถึงตัวเขาเองฮะตัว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 อะไรเหรอตัวเจคอบเลยครับในตัวจดหมายบอกว่า ไม่รู้อีกนานไหมกว่าที่ฉันจะได้ซบอ้อมแขนคุณอีกครั้งนะครับนับตั้งแต่การพบกันครั้งสุดท้ายของเรา ฉันก็ต้องพบเอ่อกับแต่ความเหงา การขาดคุณไปทำให้ฉันรู้สึกเอ่อสิ้นหวังฉันขอวิงวอนคุณช่วยกลับมาหาฉันอีกครั้งฉันอยากเห็นและฟังน้ำเสียงของคุณอย่าได้รอช้าฉันเฝ้ารอการมาของคุณอยู่และพร้อมจะต้อนรับคุณเมื่อมาถึง จากที่รักของคุณนะครับอลิซาเบธพระเจ้าจอร์จBioShock Infinite เหรอ สรุปแฟนของเจคอบเป็นชื่ออลิซาเบธเหรอเนี่ย อ้าวช่วยด้วยนี่โปรดใครก็ได้ช่วยด้วย อ้าวอยู่ที่มีการปล้นกำภารกิจใหม่มาแล้วฮะให้ไปอ่าปล้นรถม้าคืนด้วยเวลาต่ำกว่าสองนาทีเดี๋ยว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 แล้วมาอะไรกันเนี่ยแล้วมาอะไรกันเนี่ย
That's the way.
เดี๋ยวนะ คือเราห่างจากเป้าหมายเกินไปใช่ไหมเมื่อกี้โอ้พระเจ้าจอร์จ สืบคดีปริศนาอยู่ดี มีคดีด่วนเข้าเข้ามาซะแล้วฮะนี่มันยิ่งกว่า อี เอ็ม เอส อีกนะเนี่ยงานเข้าแล้ว แล้วแล้วอลิซาเบธที่ไหนมาเขียนจดหมายถึงเจคอบ กำแล้ว <laughs> มันข้ามเรื่องกันเลยนะเนี่ยจาก BioShock Infinite นะครับเขียนมาถึง Assassin's Creed Syndicate ฟึบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เราจะต้องไปช่วยรถม้าคืนไปในเวลาสองนาทีนะครับซึ่งตอนนี้เวลาก็นับถอยหลังข้างด้านบนนี่ก็กดดันพอสมควรเลยทีเดียว นี่ผมเคี่ยนม้าแบบเต็มที่เลยกด X รัวๆเลย เร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวเดียวเดียวเดี๋ยวซ้ายนี่น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยเออทางโล่งอย่างนี้ก็ดีหน่อย ฝนตกพรำๆด้วย ฮึซึบ ใครก็ได้ช่วยจะทีจะช่วยนะฮะคุณผู้หญิงเราสักครู่จะเลี้ยวเปล่าจะเลี้ยวเปล่าโอเคครับได้เวลาปีนขึ้นบนหลังคาแล้วกระโดดปึ๊บโอเค ฟึบลงไปซะ ตีแนวหูโคกโป๊กเรียบร้อย โอเคคุณคนนั้นนะใครเพื่อนหรือเปล่าใช่มิตรหรือเปล่านะครับใช่แล้วคุณผู้หญิงไม่ต้องห่วงคุณปลอดภัยแล้ว เราไปทางไหนเนี่ย โอ้คุณช่วยฉันไว้ เพราะฉันก็เลยถูกบังคับให้แต่งงานกับเขาภายในอีกหนึ่งชั่วโมง อ้าวถูกแต่งงานบังคับกับใคร เอาฉันก็เลยจะกลับฉันอยากกลับบ้าน โอเค สรุปคุณผู้หญิงคนนี้นะฮะถูกคลุมถุงชนจะแต่งงานกับใครก็ไม่รู้
Girl?
แล้วแล้วเหมือนเจคอบมาช่วยเขาไว้จากการแต่งงานนะครับตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่จะพาสุภาพสตรีคนนี้กลับบ้านนะครับว่าแต่ว่าทำไมฝนมันตกหนักเช่นนี้เนี่ยพระเจ้าจอร์จ
Who's a good boy?
ตกเยอะกันเลยด้วยเนี่ย ปลายฝนต้นหนาวหรือเปล่าแหมช่วงนี้กรุงเทพก็เริ่มจะหนาวแล้วเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยสำหรับผมนะครับเพราะว่าในสามร้อยหกสิบห้าวันนี้กรุงเทพอาจจะหนาวสักห้าวันนะครับอีกสามร้อยหกสิบอาจจะร้อนก็ได้ <laughs> เออ
Let's go.
ท่าทางจะอีกไกลนะเนี่ยโอเคตอนนี้เราเราจะข้ามสะพานที่เป็นสะพานพาดผ่านแม่น้ำเทมนะครับ โอ้ข้างหน้านี่พายุเข้าแล้วผมว่า ไม่ใช่ฝนตกธรรมดาแล้ว โอเค ดีนะบ้านเธออยู่ใกล้ๆแถวนี้ฟึบฟึบ ลบน้อยลบน้อยแหม รถมาแถวนี้
His accomplices will surely murder
อ้าว โอ้ยพวกพวกของเขากำลังจะฆ่าคุณเราเข้าจะเสียเวลาไม่ได้แล้ว
you.
เฮ้ยเดี๋ยว
Right, you are, miss.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครึ่งหลอดแล้วพระเจ้าจอร์จบวกบวกเลยครับเอออะไรหรอกตกแม่น้ำไปเถอะตกแม่น้ำไปเถอะ ตกแม่น้ำไปเถอะเอาเสร็จไปแล้วหนึ่งคันนะเสร็จไปแล้วหนึ่งคันเออชนชนชนไปเลยเยี่ยม ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อยฮึบ ไปแล้วเออนี่แน่นี่แน่นี่นี่ครับขยี้มามา มา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราช่วยหน่อยเด้ไอ้ช่วยกันไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย อ้าวดิเอาคนคนคนโดนลูกหลง เออ ฮึบ มา แทงกำแพงเข้าไปยัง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 จะอยู่อยู่โหซ้ายก็มีขวาก็มานี่มันเป็นการขนาดแบบแซนด์วิชเอาแล้วเรียบร้อยไปหนึ่งคัน โอเคอีกคันหนึ่งรู้สึกเหมือนรถม้าเพื่อนเราจะมาช่วยไว้นะ โอเค โอ้โห ภารกิจให้ปกป้องรถม้าผมนี่ทำสลอเบี้ยวเลย <laughs> หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วใช่ไหม
That's a girl.
โอเคครับ แล้วไงต่อ
Easy.
รอรอให้ภารกิจต่อไปขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้ขับบนเล่นก่อนอ่ะเรียบร้อยเย่มาถูกทางพอดีเลย
We've lost them. Thank you. You have been a great help.
โอ้เราหนีได้แล้วขอบคุณมากนะคุณช่วยฉัน เอาไว้ช่วยพา
Will you please take me home?
ฉันกลับบ้านทีได้ไหม ได้แน่นอนครับ
I owe you my thanks.
เออฉันเป็นหนี้ คุณ
You have gone to a great deal of trouble for someone you don't even know.
คุณรู้จักวิธีจัดการปัญหา ได้เยี่ยมเลย แล้วคุณชื่อของคุณคือ
What is your name?
อ่าชื่อคือ อะไรเจคอบฟรายครับคุณผู้หญิงเอ๊เป็นการแนะนำตัวนะฮะ
Jacob Frye, miss.
อ๋อนี่ไงเห็นผมคุณผู้หญิงอยู่รำไดอยู่ข้างหลังข้างหลัง ใกล้ถึงบ้านแล้วนะคุณผู้หญิง โอ้สุดยอด โอเคถึงบ้านแล้วครับ ผมต้องขับมาถึงจุดนี้ป่ะเนี่ยโอเคถึง แล้ว
You have preserved my honor and saved my life.
โอเคคุณได้รักษาเกียรติและชีวิตของฉัน
I am Elizabeth.
ฉันชื่ออลิซาเบธเฮ้ยเดี๋ยว
Won't you climb down and sit beside me so that I might see your face?
ทำไมคุณถึงไม่ปีนลง มาแล้วมานั่ง ข้างๆ ฉันเลยเพราะฉันอยากเห็นหน้าคุณเฮ้ยเดี๋ยวนะเจ๊ เจ๊คือคนที่เขียนจดหมายกับผมเหรอ ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยเจ๊ลิซเบธ ต้นไม้ถึงนี้มันบังเลย เจ๊ลิซเบธเดี๋ยวนะ เจ๊มาจากไบโอช็อคเหรอเจ๊ ปึ๊บ เจ๊ลิซเบธ เจ๊อยู่ไหนเอานี่ไงเห็นหน้าแล้ว เฮ้ยเจ๊ ทำไมเจ๊ดูแก่เนี่ย ดูเจ๊เจ๊ลนลามเลยนะ เจ๊หิวข้าวเหรอ เอาโอเคเราไปคุยกับเจ๊เขาหน่อยฮะแล้วเข้าไปไงทีนี้เอากดโอค้างอีกเอาไปเข้าไปคุยรถ
Miss?
เออคุณผู้ หญิง
Where are you?
คุณไปไหนแล้ว เอาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยคุณผู้หญิงหายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านจดหมายก่อน เออร้องไห้เพื่อขอความช่วยเหลือนะครับถึงคุณพ่อและคุณแม่นะฮะ หากพวกท่านได้อ่านข้อความนี้หนูคงจะตายไปแล้วหนูไม่อาจแต่งงานกับมาคิส เพราะหนูได้รักคนอื่นไปแล้วมาคิสนี่ใช่มาคิสเดอซาในเรื่องเดี๋ยวเดอร์หนึ่งแปดแปดหกหรือเปล่านี่มันคอนกันหลายเกมมากเลยเนี่ย <laughs> หนูจะต้องหนีไปจากปัญหาเลวร้ายนี้แต่หนูรู้ว่าถ้าหนูทำเช่นนั้นนะครับเขาจะตามล่าหนู หนูกลัว รักและละและลาก่อนนะครับจากลูกสาวของพวกคุณอลิซาเบธ เอาแล้ว ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากนอกจากจะ cross กันหลายเกมแล้วยังเรายังเจอเรื่องกันสยองขวัญ เออลืมไปว่าเจคอบมาสืบเรื่องผีนะครับของชมรม Ghost Club ไอเราก็นึกว่าหนังแอคชั่น นายดูอย่างกับเจออะไรมาหน้าซีดเป็นไก่ต้มเชียวนะเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
You wouldn't believe me if I told you.
เออคุณต้องไม่เชื่อผมแน่นะผมเล่าให้คุณฟัง เดี๋ยวสรุปเจคอบนายแค่ฝันไปหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับภารกิจ complete แล้วตอนนี้ไม่รู้เรื่องแล้ว Dead Letter นะฮะสำเร็จเรียบร้อย เอาแล้ว สรุปรถม้าคันนี้ผีสิงนะครับนอนเบาะปุ๊บนี่ฝันเห็นผู้หญิงคนนึงเขียนจดหมายหาเราเองแล้วจดหมายอันเมื่อกี้อยู่ไหน ขอเก็บอ้าว มีการ stealth กันเกิดขึ้น มีการขโมยของไอ้แหละ พวกไอ้พวกขู่ขู่รีดเงินประชาชน นี่แหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบเออจัดทีคนเฮ้ยโอเคฮะสวยแหลมจับแมวอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวโอ้โหกะจะฆ่าคู่ซะหน่อย โอเคไม่เป็นไรมีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นนี่นะครับอีกสามศพที่จะเป็นผีตรงนี้ต่อไป <laughs> อีกหนึ่งตำนานที่เกิดขึ้นแถวนี้ผีสามศพ โอ้พระเจ้าจอร์จ แต่รู้สึกว่า ภารกิจตรงนี้ผมว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่ากับตอนแจ็คคอทับสปริงนะมันแบบมันอาจจะดูหลอนๆนิดนึงที่ว่าสุดท้ายแล้ว รถม้าคันที่เราไปส่งคุณผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิงเลยเฮ้ยขับรถม้าไปส่งผู้หญิงพระเจ้าจอร์จขับรถม้าส่งผีผู้หญิงมันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากไอ้น้องหลบไป เออนั่นแหละน้องเมื่อกี้พี่กลัวลมนั่นเลย รู้สึกว่าเรื่องผีที่น่ากลัวที่สุดของของ อังกฤษหรือว่าคนยุโรปเนี่ยที่ผมได้ยินนะนะ มันจะเป็นเรื่องของผู้หญิงในชุดขาวอ่ะอันนี้คือน่ากลัวสุดแล้วคือคืออารมณ์ประมาณว่ามันเป็นเรื่องเล่าประมาณแบบว่าถ้าเกิด บ้านไหนจะมีคนตายอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามันจะมีผู้หญิงแบบวิญญาณผู้หญิงแบบคล้ายๆแบบใส่ชุดขาวอ่ะวนเวียนอยู่บ้านหลังนั้นก็คือถ้าถ้ามันก็เหมือนซาตานนะเนอะถ้าเกิดว่าโผล่มาปุ๊บแสดงว่าบ้านหลังนั้นจะ กำลังจะมีคนตายนะครับนี่คือเป็นเรื่องเล่าที่แบบ เท่าที่เคยได้ยินมานะที่แบบดูน่าขนลุกที่สุดแล้วนะครับ ฟึบ โอ้โหนี่มัน สถานที่นี่นี่สถานที่ต่อยมวย โอ้สุดยอด นี่จัดโดยบัวขาวเนี่ยโปรโมเตอร์ เออรู้สึกว่าแคมเปญนี้เราจะร่วมได้ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเวลานะ ฟึบเดี๋ยวนะ ต่อ <laughs> ตอนนี้ผมไม่มีเวลาแล้วผมแค่เออขอโทษพี่ขอโทษที่ผมเข้ามาขัดขวางผมลองชักมีดเดี๋ยวเขาจะกลัวไหม หรือไม่กลัวด้วยอ่ะต่อยอย่างเมามันอือหืออือหือเอาไปว่างๆเดี๋ยวค่อยมาร่วมแคมเปญนี้ เหมือนจะมีน้องบอกผมนะฮะว่าแคมเปญนี้เราสามารถร่วมต่อยตีได้หาเงินเลี้ยงชีพนะครับแต่ว่าตอนนี้พอดีตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มมีกินมีใช้นะก็เลย <laughs> ก็เลยไม่ค่อยสนใจเรื่องภารกิจแบบ หาเงินนิดนึงเดี๋ยวนะทำไมมันยังปีนไม่ได้โถ่เอ้ยเสียเวลาไปเนี่ยนี่มันพระอาทิตย์จะพลบค่ำอยู่แล้วเนี่ย ฮะ จะได้เป็นจุด quest ต่อไปรู้สึกเป็นของคุณคาร์ลแม็กนะครับอ้าวนี่ไงสถานี รถไฟไวท์ชาเพล part ที่แล้วนี่เรารัวปืนกลอยู่แถวนี้นะจำได้ปะเออนี่นะฮะใน part ที่แล้วเลยแต่ว่า part นี้นี่เราจะมาทำภารกิจต่อไปกันละ โอเคครับขึ้นตรงนี้แล้วปึ๊บปึ๊บ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเติมของหน่อยผ่านเซเว่นนี่ไงเซเว่นเรา ปึ๊บ โอเคไม่ต้องเติมเยี่ยมเลยแหลมแมว ไปลุยภารกิจต่อไปครับ นี่ไงนี่ไงเหมือนคุยกับตำรวจด้วยนี่ผมต้องเดินเฉยๆปะเนี่ย
Frighten me.
ภารกิจ Cat and Mouse ของ Carl Max นะครับไปลุยกันเลย
I insist on being heard.
ให้ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคตัดฉากมาเป็นตอนกลางคืนนะฮะตอนนี้ มันจะขนลุกกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเรามาดูกัน
Listen to me.
ฟังผมไม่ดีผมได้รับคำ
I have been ordered to keep your rallies off the street.
สั่งให้เขี่ยการชุมนุมของคุณไปพ้นจาก ถนน
You must listen to me.
ไม่คุณนั่นแหละต้อง ฟังผมประชาชนที่
The people in this city are in dire need of your assistance.
เดือดร้อนต่างหาก ที่ต้องการให้คุณไปช่วยนะนะ
Oh, you are Jacob Frey, are you not?
อ้อนาย คือเจคอบฟรายแล้วก็มิสฟ
And Miss Frey.
We're at a disadvantage, sir.
รายพวกเราแค่ คนต่ำต้อยนะคุณ
Karl Marx.
คาร์ มาร์กซ์
Much like you, I am an activist of sorts.
เหมือนเช่นคุณฉันมีกิจกรรม ที่แปลกกว่า
You've got the look of a man who wants something.
คุณดูเหมือนคนที่ต้องการบางสิ่งนะ
Indeed. You've done more for London citizens lately than any endeavor has accomplished in a decade.
ใช่แล้วสิ่งที่พวกนายทำเมื่อ เร็วๆนี้ได้ช่วยผู้คน ในลอนดอนเอาไว้มากเป็นความพยายามที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในทศวรรษนี้แต่ผู้คนก็ยังคงเดือดร้อนอยู่ผมเลยอยาก
But those citizens were already well provided for. I challenge you both to help those who really need your assistance,
ท้าให้พวกคุณทั้ง สองคนมา ช่วย คนที่ต้องการความช่วยเหลือ จริงๆที่ทำงานเพื่อ
working people.
An interesting challenge.
ประชาชนเป็นคำท้าที่น่าสนใจ
We accept.
เราตกลง
Shouldn't we at least talk about these things first?
อย่าง น้อยเราควรจะคุยกันก่อนสักหน่อยนะ
Sod it.
ก็ได้
We accept.
เราตกลง <laughs> นี่คือคุยกันสักหน่อยเลยใช่ไหมเนี่ยหน่อยเดียวจริงๆด้วยเจ้าจอร์ด โอเคฮะ
I'm organizing a discreet meeting with
เออฉันกำลังจะจัดการประชุมลับขึ้นกับคนคอเดียวกันเพื่อหารือเรื่องสหภาพ แล้วไงฮะ
Alas, the police seem to have noticed my activities.
น่า เศร้าพวกตำรวจได้เฝ้าจับตามองการ เคลื่อนไหวของ
They stuck me like flies on shite.
ฉันเพราะเขาเกาะติดฉันหนึบเลย
In any case, I need you to help
ยังไงก็ตาม ฉันอยากให้คุณช่วย
without the
ให้การประชุมนี้เกิดขึ้นโดยปราศจากพวกตำรวจนะครับ มาแล้ว ให้ฆ่า พวก spy สายลับสี่คนเอ้ยนี่ไงเฮ้ยแต่ฆ่าด้วย hanging barrel ด้วยโอเค challenge สุด
See, there's one of their damn spies.
ๆนี่ไงหนึ่งในพวกเขา โอเคแล้วผมจะคำนวณจุดตกยังไงอะทีนี้ ตายไหม เอาคว้างไปก่อนเร็วไปกำละงานเข้าขึ้นข้างบนโลดเลยครับตอนนี้อยู่ล่างไม่ปลอดภัยแล้วเพราะว่าภารกิจตอนนี้เขาไม่ให้เราเดินตามแล้วนะครับแต่ว่าเขาให้เราจัดการ spy โอ้โหโจมตีด้วย hanging barrel ค่อนข้างยากเลยเนี่ยแล้วจะคำนวณจุดตกได้ยังไงล่ะ มีอีกไหมเนี่ย โอเคมีข้างหน้าตรงนั้นอีกอันนึง สวยฮะ เดี๋ยวนะเดินยังเดินยัง เหมือนเขาไม่เดินเนี่ยแต่เขาไปหาเราใน ตู้ข้างๆ พี่เดินหน่อยเถอะผมขอร้อง โอ้จริงๆเราสามารถจะปามีดฆ่าเขาได้แต่ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่ามัน <laughs> ตัวพี่เขาไม่เดินเนี่ย พี่เดินหน่อยเถอะ ภารกิจนี้มันจะชักช้าเสียเวลาเกินไปแล้วนะเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว อ๋อนี่ไงมีวงกลมขึ้นเออพออยู่ข้างบนแล้วมันค่อยเห็นหน่อยเมื่อกี้พอดีอยู่ข้างล่างนะฮะเลยไม่เห็นไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เต็มกระบาลแตก เรียบร้อยเสร็จไปแล้วหนึ่งฟึบ โอเคฮะเอ้าเราฆ่าคนประชาชนด้วยกรรมเลยมีคำเตือนขึ้นด้านล่างนะครับ ห้ามฆ่าประชาชนเกินวันละสองครั้งไม่ใช่ไม่เกี่ยวฟึบ โอเค คนที่สอง เรียบร้อยเฮ้ยตำรวจตำรวจ เพียบเลยเพียบเลย โอเคตอนนี้ challenge สำเร็จแล้วต่อไปก็น่าจะจัดการได้ง่ายขึ้นแล้วคงไม่ต้องมานั่งปามีดแล้วผมว่า โอเคฮะ จุดต่อไปอยู่ตรงนี้ สุดยอดจริงๆจริงๆเป็นภารกิจฆ่าตำรวจนี่ไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยงานถนัดเลยนะปกติจะหนีอย่างเดียว โอเคอันนี้ก็ปามีดจัดหัวได้เลยดีเนี่ย เรียบร้อยง่ายๆเลยฮะไม่ต้องใช้ hanging barrel แล้วฆ่าได้เลย เหลืออีกหนึ่งคนเท่านั้น เหมือนจะอยู่ทางนี้ นี่เลยโอ้โหอยู่กลางดงเพื่อนด้วย กำนะเอาไงดี อ้าวเป้าหมายของเราเดินมาพอดีเหยื่อล่อเหยื่อล่อ ถ้าเป็นศัพท์สายลับเขาต้องเรียกว่านางนกต่อนะฮะแต่ว่าพอดีป่าเขาแก่ไปหน่อย <laughs> เรียกป่านกต่อแล้วกัน เฮ้ยเดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว แม่แต่ตำรวจจ้องมองด้วย เดี๋ยวรอให้ ไปหลังตำรวจคนนิดนึงนะฮะน่าจะฆ่าได้เลยโอเค เข้าท้ายทอยตายเสร็จ เรียบร้อยไปครับเคลื่อนย้ายตำแหน่ง อ่ะ ให้เราไปหาคาร์ลแม็กได้แล้ว อ้าววิ่งไปไหนอะพี่โอ้โหวิ่งไปอย่างเร็วเลยอะปึ๊บรอด้วยสิแม่ที่นี่ไม่รอเลย เอาอยู่ตรงนี้นี่ปึ๊บแล้วไงครับพี่ มาคุยคนนี้เหรอ
Sundown, the usual place.
เอ้ย คืนนี้เมื่ออาทิตย์ตกดินที่เดิมนะ
I had similar problems with the police in
เอ อนายรู้ไหมฉันมีปัญหาคล้ายกันนี่กับตำรวจในปารีสปารีสและบรัสเซลส์เนี่ยและบางทีอาจจะที่โคโลนด้วยโคโลนนี่เยอรมันนะเนี่ย
Awaits us in a
พันธมิตรต่อไปของเรากำลังอยู่รออยู่ที่ผับนะครับเอาไปลุยกันเลย
Police already have
เอ้ยไม่ต้องสงสัยเลยว่าตำรวจคงส่งสายสืบมาแล้วฉันจะรออยู่นี่จนกว่าเรื่องจะเคลียร์นะ โอเค ไปค้นหา spy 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 เดี๋ยวนะตำรวจตำรวจ ไปตามถนนได้ไหม โอเค ค้นหา spy ค้นหา spy รู้สึกตำรวจตอนนี้เราจะโจมตีกับพวก ซี เอ เค จี บี นะครับรวมไปถึง เอ็ม เอส เอ็น แล้วก็ เอ็ม เอส ไอ ด้วยนะฮะถ้าเป็น เอส ไอ นี่ก็จะแรงนิดหนึ่งนะเพราะเป็นโน้ตบุ๊ก <laughs> เอ้ยตายแล้วมุกตัวย่อผมน่าจะแป๊กไปกันต่อดีกว่าโอเคใครที่ขำก็ต้องขอบคุณด้วยขอบคุณที่ขำ ไหนสายลับ เอาฆ่าได้เลยเปล่า โอเคฆ่าสายลับได้เลยแต่ว่ากำให้สร้างสถานการณ์ต่อสู้นอกผับนะครับเพื่อล่อ spy ออกมายังไง อ้าวนี่ไงเดอะรุกเอา
Give me the news.
มาดิพี่ น้อง
They opened a new pie shop on
ไปต่อยตีกับเดอะไบรเทอร์ตรงนี้
Brave move considering what
บวกมันเออบวกเข้าไปเอาละฮะทีนี้เราก็รอ รอให้เหยื่อของเราปรากฏ ปืมปืม มาแล้วมาแล้วเข้าหัวแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยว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  อ๋อเป็น cutscene มาโถเอ้ยเอ้ยโอ้โหอย่าพึ่งดิผมขอฆ่าเองนั่นแหละแค่นั้นแหละเรียบร้อยจบ โอเค แล้วไง อ่าเพื่อนเราเข้าไปข้างในร้านแล้วแล้วตำรวจ ยังไงยังไงตำรวจตำรวจตำรวจ จะตีเราไหมไม่รู้เหมือนกันครับเราเดินไปแบบพลเมืองดีแล้วกันเราไม่ไม่ยุ่งไม่ เกี่ยว
Your usual location.
โอเคที่เดิมได้อีกหนึ่ง
Hour.
ชั่วโมง
Right you are, Mister Marks, sir.
เอ่อตามนั้นครับมิสเตอร์แม็ก โอเคเสร็จเรียบร้อยเหมือนตอนนี้คาร์ลแม็กมาเหมือนกับติดต่อพวกสายลับใช่ไหมโอ้โหมีขวดแตกด้วย โอเคตำรวจไม่สนใจเราเราก็เดินไปต่อแล้วกันนะครับ
I believe our work here is complete.
เออฉันว่าธุระของเราที่นี่จบแล้วไปเถอะสลายตัวแล้วไปที่จุดนัดพบ
Appreciate your assistance.
เออฉันอยากจะขอบคุณที่ช่วยเหลือในเรื่องนี้นะโดยเฉพาะเมื่อคนงานเป็นอิสระและแข็งแกร่งพอที่จะที่จะอะไร บรรลุการปฏิรูปที่พวกเราสมควรได้รับ
Might I trouble you to
ฉันอยากให้นายอยู่ใกล้ๆจนกว่าการพบปะเออจนกว่าการ meeting จะมีได้ไหมฉันเกรงว่าฉันอาจจะเจอปัญหาอีกโอเคครับสรุปเราก็ต้องตามพี่คาร์ลแม็กไปก่อนจนกว่า การประชุมจะเสร็จสิ้นนะฮะนี่เป็นการประชุมของผู้นำเอเปกแน่นอนพระเจ้าจอร์จ อ้าวมี cutscene ด้วยยังไง ผมบอกคุณแล้วมาร์คสมอนนี่ ผมได้ยินจากปากเขาเองเลยแล้วค่าเหนื่อยของผมล่ะนายจะได้รับส่วนที่เหลือแน่ๆเพื่อนไม่ต้อง ห่วง
It seems the movement is ever doomed to be betrayed from within.
เออดูเหมือนว่าจะมี การเคลื่อนไหวนี่จบลงด้วยนะมือคนทรยศ นายพอจะไปเอาตัวเจ้าหมอนั่นมาได้ไหมฉันอยากที่จะจ้อง
I would look him in the eye,
อ่าจ้องตาของมันนะ ครับและถามมันว่าทำไมมันถึงกล้าทรยศ
why he went back on his brethren.
โอเคงั้นก่อนอื่นแล้วก็ก่อนที่เราจะไปจัดการตำรวจแล้วก็ต้อง ไม่จัดการตำรวจดีก่อนที่ไปจับคนนั้นกลับมาเราต้องจัดการตำรวจก่อนใช่ไหมโอเคครับ อ๋อ เป็นไงเป็นไง เจอมีดเข้าไป คือตอนนี้นี่ภารกิจต้องฆ่าตำรวจแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะจับตัวประกันเนี่ยนะฮะ โอเค ขึ้นจากด้านบน ไปปามีดจากด้านบนอีกหนึ่งที ฟึบตอนนี้ตำรวจยังไม่เห็นเรานะครับตำแหน่งของเรายังเป็นปริศนาสำหรับพวกเขาอยู่ สวย โอเคฮะเหลืออีกสองคน สามารถฆ่าบนอากาศได้ไหมยังไม่ได้นะฮะ โอเค เหลืออีกคนเดียว คนเดียวเท่านั้น อยู่ไหน ผมพยายามจะเดินแวบไปนิดนึงกลัวเขาเห็นไง เสร็จเรียบร้อยเอาละครับมีดหมดพอดี ฟึบฟีรันดาวลงมาเลย มีดหมดแล้วเตรียมไประเบิดควันดีกว่าเผื่อเผื่อฉุกเฉิน จับตัวเจ้าคนทรยศแก ไอ้นี่แหละ แล้วไปส่งตรงไหน
And it'll be your last.
โอเคกลับที่เดิมโอ้โหร้อยกว่าเมตรตรงนู้นเอาวิ่งเลยฮะ จุด quest อยู่ไกลเกินรถม้าก็ไม่มีด้วย ไปเลยอย่าดิ้นอย่าดิ้น เฮ้ยอย่าบอกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
Reason to end your life.
กำ ไม่ได้ up skill ไว้นี่ไงเอ่อทำให้จับตัวประกันได้นานขึ้นนะ X มันก็เลยขึ้นมาเร็วนิดนึงเฮ้ยหกสิบกว่าเมตรตรงนู้นเยี่ยมเลยตัดเข้าตรงนี้ อ่าเฮ้ยช้าช้าอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอเคฮะ
Just don't kill me.
อยู่ทางขวาเอ้ยได้ยินเสียงกล่องดนตรีแสดงว่ามีของให้เก็บได้เลยทางขวามือเมื่อกี้ นี่หรือเปล่า อ้าว จัตุรัสตรงนี้นี่เอง โอเคครับ
I'll do anything you want.
ไปเดินไป แกไอ้คนทรยศ แกตายแน่จับขึ้นลานประหาร เชือดมัน เคมาแล้วครับ มาแล้วป๋า
Friend, what
ไซมอนสหายรัก นายทำแบบนี้ทำไม พวกเราดูแลนายไม่ดีกันเหรอ
Governor of the mill say
เออพวกรัฐบาล
any man who joins a union
บอก กับคนที่โรงสีว่าใครก็ตามที่เข้าร่วมกับสหภาพ เขาจะไม่ให้ทำงานอีก
my family for?
เออแล้วนานแค่ไหนแล้วที่พวกคุณไม่ส่งอาหารไปที่ครอบครัวผมนะครับ
If we do not stand together, we
ถ้าเราไม่อาจอยู่ร่วมกันได้เราก็จะแพ้ หัวใจฉันแตกสลายไซมอน ไปซะ อ้าวไม่ได้ฆ่าเหรอ ฉันขอขอบคุณมากสหาย ฉันหวังว่านายจะมาช่วยฉันอีกเมื่อโอกาสนั้นมาถึงอะนะ
presents itself.
โอเค เอาสรุป พามาให้ด่าแค่นี้ <laughs> พามาให้บ่นหนึ่งบรรทัด แล้วก็ปล่อยตัวไป โอเค ภารกิจ success นะครับ รวมไปถึง challenge ด้วย เรียบร้อย Cat and Mouse ไม่ไม่รู้เกี่ยวอะไรกับหนู หนู หนูและแมว อารมณ์ประมาณว่าภารกิจวิ่งไล่จับมากกว่านะครับ อันนี้หรือเปล่า เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงดนตรีดนตรีอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคฮะ ดูจุดภารกิจก่อน ไวท์ชาเพลเกลี้ยงแล้ว แลมเบิร์ตเกลี้ยงแล้ว โอเค เอาละฮะ ดูเหมือนว่าภารกิจต่อไปของเราก็คือการเคลียร์โซนนะ ซึ่งเขตเซาท์เวกนี่รู้สึกว่าจะเป็นเลเวลห้านะครับ ส่วนแม่น้ำเทมเป็นเลเวลสี่ โอเค ผมว่าภารกิจต่อไปน่าจะต้องไปยึดเขตของแม่น้ำเทมนะครับ เอาละดูจากเวลาแล้วนะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Assassin's Creed Syndicate นะ ถึงแม้ว่า part นี้อาจจะดูสั้นนิดนึง แต่ว่ายังไงนะ part หน้าเราจัดเต็มยาวแน่นอนกับภารกิจการกอบกู้คืนซึ่งเขตแม่น้ำเทมนะครับ เอาแบบ part เดียวจบไปเลยนะ เอาไว้ยังไงแล้วพบกัน part หน้าครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกัน สวัสดีจ้า bye